ปลือสักอย่างหนึ่งไม่มีใครจับปลือทันหรอกฮะ ปลือว่ายน้ำแค่นิดเดียว ก็พุ่งลงสระไปแล้วล่ะฮะแม่ แม่อย่าห่วงปลือเลยฮะ ปลือเคยว่ายตอนน้ำล้นอย่างนี้ออกบ่อย ไม่เห็นเป็นอะไรสักทีหนึ่งสบายใจได้เลยครับแม่ หายห่วงหายห่วงครับ
อย่าประมาทนักเลยลูกแม่ รู้ไหมปลาที่ประมาททั้งหลายนะมักจะถูกจับไปเป็นอาหารของคนมาตั้งไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะลูก
ปลือไม่ได้ประมาทหรอกฮะแม่ปลือระวังตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะนะ
แต่พอแม่เผลอ ปรือก็ว่ายน้ำออกไปยังขอบสระ จนผู้เป็นแม่ตามไม่ทัน
ปลือสักอย่างหนึ่งไม่มีใครจับปลือทันหรอกฮะ ปลือว่ายน้ำแค่นิดเดียว ก็พุ่งลงสระไปแล้วล่ะฮะแม่ แม่อย่าห่วงปลือเลยฮะ ปลือเคยว่ายตอนน้ำล้นอย่างนี้ออกบ่อย ไม่เห็นเป็นอะไร